และนี่ก็คือครับโมเดลใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับกับ Honda CBR ห้าร้อยอาร์ สายสปอร์ตซึ่งเราจะได้ขับขี่ในสนามช้าง ต้องบอกว่าภาพลักษณ์ที่เห็นครั้งแรกถือว่ามีความสปอร์ตเพิ่มขึ้นในเรื่องของการใช้นะครับเส้นสายหรือว่าการออกแบบดีไซน์มีนะครับการเล่นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆทำให้มันดูมีเสน่ห์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก่อนที่จะไปขี่สนามเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลองคร่าวๆดูก่อนนะครับสำหรับตัวรถซึ่งหลายๆคนเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว ว่าในเพจของเราเองหรือว่าในโซเชียลต่างๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลออกไปเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เรามารู้คร่าวๆก่อนที่จะไป feeling การขับขี่สนามจริงว่าหลังจากการขับขี่แล้วเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรได้บ้างมีข้อเสียมีข้อดีอะไรบ้างอ่ะแน่นอนความสปอร์ตของตัว CBR ห้าร้อย อาร์ ซึ่งมีอะไรอัตราเร่งที่มันสนุกสนานเร้าใจเพราะฉะนั้นตัวเครื่องยนต์เองก็มีการปรับในเรื่องของ map เมิบต่างๆให้มันสอดคล้องกับออปชันที่ให้มาใหม่ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนวงล้อที่มีขนาดเบาลงอ่ายังเป็น สิบเจ็ด นิ้วอยู่นะโช้คอัพหน้าแน่นอนครับตัวนี้มา ถือว่าเสร็จสรรพในตัวเดียวกันเลยก็คือมันเป็นชุด upside down ซึ่งหลายคนบอกว่า มันมีมาเฉพาะความเท่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองสนามว่าสมรรถนะมันอ่ะเวลาลงสนามแล้วเนี่ยเวลาเบรกต่างๆเนี่ยการซับแรงเป็นอย่างไร นะครับในส่วนของชุดดิสเบรกหน้าอันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับ เป็นแบบ double disc brake พร้อมกับ คาลิเปอร์ที่เป็นแบบ radial mount สี่ pot สองตัว นะครับรับรองว่าการเบรกแต่ละครั้งเนี่ยแหมมันน่าจะทำให้เรามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของสรีระต่างๆเนี่ยมันถูกออกแบบใหม่ ให้นะครับมีการ ปรับในส่วนของการขับขี่เนี่ยนะครับให้เหมาะกับสรีระของชาวเอเชียมากมากกว่ายุโรปเพราะว่า ช่วงท้ายเนี่ยมันจะมีการปรับองศาใหม่นะครับทำให้ จากพื้นถึงเบาะเนี่ยมันต่ำกว่าเดิมเพราะฉะนั้นผู้ชายร่างเล็กๆหรือผู้หญิงที่ต้องการขับขี่รถด้วยความมั่นใจแบบว่าขาถึงพื้นเนี่ยก็น่าจะจะเหมาะนะครับในส่วนของชุดแฮนด์ด้านบนเนี่ยชุดจับเนี่ยมันอยู่ใต้แผงคอก็จริงอะแต่ว่ามันมีการปรับยกขึ้นมาให้ให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นไม่ไม่ก้มหมอบจนเกินไปแต่ในสนามอะเดี๋ยวต้องดูว่ามันเหมาะขนาดไหนลดน้ำหนักเบาลง นะครับน้ำหนักเบาลงเนี่ยทำให้แรงม้ามันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาบอกเลยว่ามันจะทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นเวลาเราเปิดคันเร่งหรือว่าจะเลี้ยวต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ย ขี่ในเมืองได้แต่ว่าในสนามเนี่ย เราจะมาเค้นกันดูว่า อัตราเร่งในช่วงต้นกลางปลายที่มีการปรับแมปมาใหม่น้ำหนักที่เบาลงเบรกที่ให้มาเป็นแบบ twin disc brake หน้าโช้คอัพมันจะซับได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ตัว swing arm ที่เสริมความแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วน้ำหนักเบาลงเนี่ยมันจะทำให้ช่วงท้ายเนี่ยมีการสับหรือมีการสวิงเหวี่ยงและรองรับ suspension หลังหรือว่าการกดของชุดหลังเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามในเรื่องของการทดสอบขับขี่รีวิวกับ Riding Channel ช่วงต่อไป เอาละครับผมตอนนี้ก็มาถึง feeling การขับขี่สมรรถนะของตัว CBR ห้าร้อย อาร์ กันบ้างนะครับ การ test รถสนามแข่งเนี่ยมันจะได้เข้าถึงเรียกว่าสมรรถนะนะครับในเรื่องของระบบเบรกในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของอัตราเร่งเครื่องยนต์ในเรื่องของ riding position ท่านั่งนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ลงไปขับขี่แล้วเนี่ยแน่นอนว่า สรีระการออกแบบรูปทรงที่มีนะครับความโฉบเฉี่ยวหรือว่าหลัก aerodynamic เนี่ย มันทำให้การตัดอากาศนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะลมแรง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าการขับขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยรถมันจะไม่มีการส่ายหรือสวิง ส่วน riding position ท่านั่ง ต้องบอกว่าถึงมีสปอร์ตก็จริงนะนะครับแต่ว่าในเรื่องของแฮนด์ นะครับที่ถึงแม้ว่ามันถูกจับอยู่ใต้แผงคอ แต่ว่ามีการยกระดับขึ้นมาด้านบนเนี่ยมันทำให้ เรา ถ้าขี่ทั่วไปบอกเลยมันมันจะรู้สึกสบายๆแต่พอมาขี่ในสนามแข่งเนี่ยมันจะ ขืนๆหรือว่าขัดๆกับรูปลักษณ์รูปทรงสไตล์สักนิดนึงเพราะว่าเวลาเราขับขี่รถสปอร์ตเนี่ยมันต้องก้มองศามันต้องต่ำแล้วเวลาหมอบไปกับรถเนี่ยมันจะจะแนบไปมากกว่า พอแฮนด์มันอยู่สูงเนี่ยนะครับมันอาจจะ ทำให้การหมอบนะครับหรือการขับขี่ในสนามแข่งเนี่ย มันมันอาจจะไม่ถูกหลักนะครับไม่ถูกสรีระเพราะฉะนั้นน่ะการออกแบบรถตัวสปอร์ตของ ซี บี ห้าร้อย อาร์ คันนี้ ซี บี อาร์ เนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่ใช้งานในเมืองนะครับใช้งานทั่วไปหรือขับขี่เดินทางเนี่ยมันจะรู้สึกว่าผ่อนคลายไม่เมื่อยด้วยแฮนด์ที่มันสูงขึ้นมา แต่ถ้าในสนามเนี่ยถ้าคุณอยากสนุกจริงเนี่ย ถามว่าแฮนด์นี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับก็ขี่ขี่ง่ายขี่สบายเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะโอบถังแล้วก็อาจจะหมอบอาจจะไม่ไม่แนบกับรถมากนะครับอันนี้คือ riding position นั่งสบายเบาะไม่สูง อ่านะครับผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ขึ้นไปก็ยังมี ครึ่งเท้าครึ่งเท้าช่วงปลายเท้าก็สามารถที่จะพยุงได้สัก หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ยังได้อยู่นะครับตัวเล็กจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็ไปปลายเท้าก็ถือว่าพยุงรถได้ก็ถือว่า ขี่ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ โดยรวมมาเนี่ยน้ำหนักมันเบาลง ฉะนั้นนะครับในเรื่องของการลากจูงง่ายต่อการควบคุมนะครับ เครื่องยนต์นะครับสองสูบตัวนี้ต้องบอกว่ามีการปรับ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เครื่องยนต์ที่เป็น base หรือฐานเดียวกับตัว ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ตัวเก่า แต่ว่ามันมีการปรับในเรื่องของเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ให้มันเหมาะสำหรับรถ สปอร์ตที่มีอัตราเร่งดีมากกว่าเดิม นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ suspension หรือว่าโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังเนี่ยนะครับข้างหน้า upside down ต้องบอกว่า หนึบดีกว่า telescopic แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เวลาจิกเข้าไปโค้งเวลาเบรกลึกเนี่ยรถมันจิกดี พอจิกดีปุ๊บทำให้เราคืนตัวแล้วเราก็สามารถที่จะตั้งรถ control ไม่ได้ ถ้าขี่ใช้งานในเมืองก็ถือว่า ทำงานได้แบบจิกแล้วก็เลี้ยวก็ปลอดภัยและง่าย แล้วก็รองรับในเรื่องของการกระแทกค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ เซ็ตค่าจากโรงงานมาก็ถือว่า ใช้ได้เลยอะนะครับ แต่อยากสนุกกว่านี้ หรือใครจะมาขี่ track หรือว่า ขี่โหดกว่าผม ถ้าคุณสามารถที่จะปรับให้มันแข็งกว่านี้ ก็จะขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองคือระบบเบรก ตัวนี้เป็น twin disc brake หน้านะครับ ก็บอกว่าโอ้โห เบรกเนี่ย รู้สึกว่ามันมันมันดีกว่าเดิมดีดีกว่าเดิมเพราะว่าของเดิมมันแค่จานเดียว ตัวนี้เป็นจานคู่แล้วเป็น radial mount สี่ pot กดเบรก ความเร็วร้อยกว่าเกินร้อยห้าสิบไปเนี่ยกดเบรกล้อหน้าเนี่ยจิกล้อหลังแทบลอย เพราะฉะนั้น ผมเชื่อมั่นได้ว่าระบบเบรกที่ให้มาแบบ twin disc brake แล้วก็มี เอ บี เอส ตัวเนี่ย มั่นใจในเรื่องของการกดเบรกแต่ต้องระวังในเรื่องของการไปเจอพื้นทรายพื้นดินหรือพื้นน้ำนะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการกดเบรกอย่าไปกำจนแน่นค่อยๆกำนะครับก็จะสามารถที่จะช่วย control ช่วยเบรกด้วยด้วยความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ วงล้อที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย นะครับ มันมีน้ำหนักเบาลงทั้งหน้าและหลัง เพราะฉะนั้น ทั้งวงล้อเบาลงนะครับ swing arm เปลี่ยนใหม่ก็เบาลงนะครับตัวรถที่มีการปรับใหม่ น้ำหนักมันหายไปเป็นสิบโล เพราะฉะนั้นด้วยเครื่องยนต์ที่มี อัตราเร่งดีอยู่แล้วนิ่งน้ำหนักเบาลงมันทำให้รถเนี่ยมันพุ่งไปเร็ว เพราะฉะนั้น การขับขี่หรือว่าการ control ในโค้งเนี่ยน้ำหนักมันเบาเข้าเร็ว เอาอยู่ครับบอกเลยสนามช้างระดับความเร็วเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ในโค้ง ถือว่ายางติดรถที่เอาอยู่ เพราะฉะนั้นบนท้องถนนก็สามารถใช้งานได้แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของพื้นถนนทั่วไป อาจจะลื่นๆบ้างก็ใช้ความระมัดในการขับขี่ ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับตัว New CBR ห้าร้อย อาร์ ใหม่เนี่ยมันถูกปรับมาให้มีอัตราเร่งดีขึ้น น้ำหนักเบาลงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสรีระท่านั่งต่างๆเนี่ยให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายทั้งถนน เดินทางท่องเที่ยวหรือจะขับขี่สนุกใน circuit ถือว่า น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้รถบ่อยๆ ใช้งานในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ นั่งสบาย เดินทางก่อนได้ และที่สำคัญ ราคา ราคาเดิมนะครับ ไม่ขึ้นราคาเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องตกใจว่าโหใส่ upside down มาให้ใส่ดิสเบรกหน้ามาให้แล้วราคาจะขึ้นราคาเดิม ถ้าคุณสนใจอยากจะสัมผัสกับอรรถรสความแรงที่มากขึ้น ความสปอร์ตที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ขับขี่ได้มันมากขึ้น ก็นี่แหละครับ CBR ห้าร้อย อาร์ คันนี้แหละครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับการรีวิวใน Riding YouTube นะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบในการรีวิวว่าจะเป็นรถในขับขี่ใน circuit ท้องถนนทั่วไปหรือว่าจะเป็น adventure รถก็มีหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีครับว่าครั้งหน้า ผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนสไตล์ไหนขับขี่แบบไหนให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็รับข้อมูลในเรื่องของความรู้สึกในการขับขี่รถแต่ละรุ่นนะครับเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับการรีวิวข้างหน้ากับ Riding Channel และผมกอล์ฟ Riding อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ